ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ตอนเย็นๆนะครับผม ฝนฟ้าก็เพิ่งตกนี่แหละครับ แห้งแล้งมานาน ตกก็ตกหนักเอาการนะครับผม เสียงอึ่งเสียงเขียดร้องระงมเลยนะฮะ คืนนี้จะร้องต่ออีกไหม ร้องมา2 คืนแล้ว ไข่กันเต็มที่แล้วนะครับผม เรามาตามตัวเลขกันต่อนะครับผม ตามชุดไหนตามชุดไหน มาตามชุดที่เข้าไม่เลิกแล้วครับ ชุดมิสเตอร์วายนี่นะมิสเตอร์วาย <laughs> มิสเตอร์วายเวอร์ชั่นใหม่นะฮะเข้าไม่เลิกเข้าไม่เลิก งวดที่แล้วก็เข้านะฮะ ให้ปู่เยี่ยมโชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมงวดที่แล้วงวดที่แล้ว โชว์ให้ดูโชว์ให้ดูโชว์ให้ดูงวดที่แล้วนะครับผม งวดที่แล้วเข้าที่ตัวไหนตามชมเลยครับผม ตามชมเลย ตามชมตามชมตามชม เดี๋ยวจะหาว่าปู่เยี่ยมโกหก ดูนี่นะชุดที่เข้า ปู่เยี่ยมบอกว่า89ไม่มาหา89นะแต่ว่า89จะต้องวิ่งมาที่0นะฮะ80 81 90 91นะเข้าที่91ตัวนี้นะ91นี่นะนี่นะ ไม่เขียนให้ดูนะครับ ไม่เขียนให้ดูแต่ชี้ให้เห็น งวดนี้งวดนี้งวดนี้เลขออกแล้ว919นะตั้งที่90ตั้งไว้แล้วนะครับ90 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6ข้างบนไม่ใช่นะอย่าไปเกี่ยวข้อง หรือจะให้ปิดไว้ ปิดข้างบนไว้นะฮะเดี๋ยวจะมองไม่เห็น ปิดข้างบนไว้เอาอะไรมาปิดดี เอาแผ่นนี้ปิด ปิดก็เด้งขึ้นนะมันแผ่นอะไร นะครับผม90 1 2 3 4เห็นชัดไหม90 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6เอามิสเตอร์ไวทาบเข้าไปนะฮะ เห็นไหม12 12 56นะครับผม12ไม่หา12นะ12จะต้องวิ่งมา56อีกที อีกทีอีกที อีกทีเอาเห็นไหม90มา90แล้วมา12นะฮะ90ไม่วิ่งมาหา90นะครับ แต่90ตัวนี้จะต้องวิ่งมาหา12นะก็คือ9192 0102หรือว่า2920 1910นั่นเองนะครับผม ถ้าหมุนอีกหมุนอีกเอามิสเตอร์วายหมุนอีกก็จะเห็นว่า34 34กับ90นะ34ไม่มาหา34นะ34จะต้องวิ่งหา90นะเป็น3930 4940หมุนอีกรอบนะหมุนหมุนหมุนนะ56กับ34นะครับผม56ไม่มาหา56นะฮะ56จะต้องวิ่งไปหา34นะฮะ เป็น53 54 63 64นะฮะปู่เยี่ยมเลี้ยงตัวเลขไว้แล้วจะเข้าตามนี้ไหมนะครับผม ตัวเลขเรียงมาชมตัวเลขเรียง ว่าจะเข้าตามนี้ไหม มิสเตอร์วายเวอร์ชั่นใหม่นะครับผม เห็นไหมเห็นไหม เห็นที่ปกไหมนะเห็นว่ามิสเตอร์วายเวอร์ชั่นใหม่ เรียงตัวเลขไว้ที่720 830กับ680นะครับผม เรียงนี่สามารถสลับกันได้นะ702ได้803ได้608ได้ มันจะลงสักตัวไหมลองดูนะครับผม1256นะฮะ1256 15 16 25 26หมุนต่อไปหมุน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  อ้าว90มาแล้ว90ไม่มาหา90แต่90จะวิ่งมาที่12นะฮะ10 20 20มีไหมอ้าวมีติดไปแล้ว20มิสเตอร์วาย ขีดเครื่องหมายถูกให้หน่อย20เราเจอแล้วนะ ตรงกับที่เรียงนะ หมุนอีกรอบหนึ่งหมุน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 มิสเตอร์วายหมุนหน่อย หมุนแล้วเราก็จะเจอเลข34 90 34นะ34ไม่มาหา34นะแต่34จะไปที่90มีไหมมีไหม30 40 39 49มี30นะครับผม ชอบมากเลยหมุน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  หมุนได้56 56กับ34แล้วครับ53 54 63 64อ้าวไม่มีนะครับไม่มีไม่มี ไม่มีในเลขที่เรียงไว้นะครับผมมาหมุนอีกที หมุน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 เอา1256นะครับ1516 2526เอาใครชอบตัวนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับมิสเตอร์วายหมุนให้ชมแล้ว มีสักตัวไหมไม่มีนะครับทวนทวนทวน หมุนอีกรอบ เห็นไหมเห็นไหม90 90ใส่กับ12 20มาแรง2 2เครื่องหมายถูกแล้วนะรอบที่สอง ต่อไป เห็นไหมเห็นไหมตัวไหนตัวไหน34 34 34 90นะฮะ30 39 40 49ไม่มี40นะมีแต่30เอาไปอีก ถูกอีกครั้งที่สองนะหมุนอีกหมุนอีก มิสวายหมุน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  มีที่3456แล้วครับผม ไม่ติดไม่ติด ติดไหมไม่ติด หมุนอีกรอบครับผม1256แล้วครับ ติดไหมติดไหมไม่ติด มิสเตอร์วายไม่ติดอ้าว80ไม่ได้สักดาวเลยนะครับผม80ไม่ได้สักดาว8กับ3เป็นเลขแทนกันนะครับ ระวัง380หรือ830นะฮะเป็นเลขแทนกันปู่เยี่ยมจึงดึงลงมานะฮะ นำตัวเลขที่เห็นที่ได้จากมิสเตอร์วายเวอร์ชั่นใหม่ ไปหยิบลอตเตอรี่ออกจากแผงกันได้เลยนะครับผม หรือใครจะกลับเอาเลขศูนย์ไว้ตรงกลางก็ไม่เป็นไรนะครับอาจจะได้รางวัลใดรางวัลหนึ่งนะครับผม ตัวเลขสวยๆนะครับ ลอง เก็บมาลองดูนะครับผม เก็บมาลองดูเก็บมาลองดูนะ มีตัวเลขสวยๆมาให้ชมนะครับเอา แคปหน้าจอกันไว้นะครับผมลอตเตอรี่ลงเมื่อไหร่แล้วก็จัดการเลยนะครับผม จัดการเลยจัดการเลย เอาที่ตัวตรงนี้นะ90ใส่กับ12นะ ปู่เยี่ยมไม่เขียนให้นะในคลิปนี้เพราะว่าปู่เยี่ยมได้เรียงเลขให้แล้ว นะครับผม หมดเวลาหมดเวลา หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวจะมืดค่ำซะก่อน ปู่เยี่ยมก็ หมุนมิสเตอร์วายให้ดูเวอร์ชั่นใหม่นะ เข้าตลอดนะครับผม เข้าตลอดเข้าตลอดงวดที่แล้วก็เข้าที่1991นะ งวดนี้ก็จะเข้าเหมือนเดิมนะครับผม อ้าวเข้าที่ตัวไหนล่ะปู่เยี่ยม เอาแบบปู่ดำปู่ขาวไหมปู่ดำปู่ขาวจะบอกว่า เอาละคือของพ่ออยู่ดอกละวะ <laughs> คือของพ่ออยู่ดอกละไม่รู้ว่าคือตัวไหน จะเอาตัวไหนก็ยังไม่รู้จักนะฮะ วาสนาไม่มีก็ไม่ได้นะครับผมตัวเลขโชคลาภพวกนี้ ก็เป็นทำนองนั้นแหละครับผม นำตัวเลข ที่ได้ไปจัดซื้อจัดหาสลากกินแบ่งรัฐบาลก็แล้วกันนะครับผม เพราะว่า ไม่ถูกรางวัลใหญ่ท่านก็จะถูกรางวัลเล็กแหละครับมีรางวัลหน้ารางวัลหลัง รางวัล2ตัว3ตัวนะอาจจะถูกอยู่ในนั้นนะปู่เยี่ยมลาพาจากนะครับอยู่ดีมีสุขนะครับ มีเงินมีทองมีอยู่มีกินมีใช้กันทุกคนทุกคนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วปู่เยี่ยมไปแล้ว เอาล่ะเดี๋ยวกบอึ่งเขียดก็จะร้องอีกคืนนี้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว